ถ้าแรดมันพูดได้มันจะพูดว่าอะไรวะ อยากได้นอกูนักใช่ไหมมึงตัดไปเลยแต่อย่าฆ่า มึงรู้ไหม ตอนเนี้ย แรดมันเกือบจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ เพราะไอ้นอบ้าๆที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
ผมรู้สึกกับเรื่องนี้มากที่สุดเพราะเพราะเรื่องของ อ่านแล้วผมได้ยินเสียง เห็นฝนเห็นเห็นความ ความ dark ครับ มันมันเหมือนได้ได้ ได้ชำแหละความเป็นมนุษย์นะครับของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งเพื่อนความสัมพันธ์ระหว่างสังคมอะไรเงี้ยครับ ก็คงจะจะอินกับบทประพันธ์นี้ครับรู้สึกว่าชอบแล้วก็เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็อยากจะเห็นมันเป็นภาพเงี้ย เพราะว่าหนังส่วนใหญ่ที่ ที่ที่ผมทำมาก่อนหน้านี้หรือว่าเขียนเองก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนามธรรมที่มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่อยู่แล้วที่แบบว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเป็นโจทย์เปิดเปิดไว้เป็นแบบคำถามที่แบบ ไม่ได้ต้องการคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ไปชี้แนะไม่ได้ไป ไม่ได้ต้องการ คำตอบที่ฟันธงว่าถูกหรือผิดอะไรเงี้ยครับ คืองานผมหลังๆก็จะคล้ายๆแบบพี่พี่อันเรื่องนี้ที่พี่บิลลาเขียนอยู่แล้วเงี้ยเพราะฉะนั้นภาพมันก็เลย มันก็โผล่ออกมา <laughs> ตามที่มันน่าจะโผล่ออกมา <laughs> ตามที่ในหัวผมคิดแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะเล่าเรื่องได้แล้วก็ แล้วก็พาคนดูไปในทางที่ ที่มีความทับซ้อนกันของความรู้สึกแล้วก็ความความลึกลับอะไรบางอย่างในทั้งบรรยากาศและความรู้สึกของตัวละครไปด้วยอะ ไอ้เรื่องเล็กๆแค่นี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงสังคมไทย เชื่อมโยงไปถึงสังคมที่เราอยู่อะไรเงี้ยครับประเทศไทยที่เราใช้ชีวิตอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยสนใจเรื่องที่พี่บิลลาเขียนเนี่ย คือคือผมไม่เคยไม่เคยทำหนังคือปกติผมเขียนเองหมดหนังที่เคยทำมาไม่เคยทำหนังจากนิยายมาก่อน คือพอได้อ่านแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะ พยายามจะเคารพ บทประพันธ์ให้มากที่สุด ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอาจจะตัดทอนออกไปบ้างครับในในในบาง location แต่ว่า เราก็เพิ่มเข้ามาในบางภาพบางส่วนเพื่อให้เพื่อให้มันเป็นภาพยนตร์ได้ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
อะไรนะ
กูกลับไงไม่ได้ยินเหรอ กูจำทางกลับได้ เดินวันเดียวแค่นี้สบายมาก
มึงโกรธกูเหรอ
เปล่า
มึงโกรธ ไม่งั้นมึงไม่รีบกลับแบบเนี้ย แล้วนี่มันก็มืดแล้ว
กูยืนยันว่าที่กูกลับกูไม่ได้โกรธมึง
แล้วทำไมรีบกลับ
ไม่รู้ดิ อาจจะเป็นเพราะเรื่องแรดของมึง กูเชื่อนะ ว่านอของแรดอะ เป็นประโยชน์กับมัน
คือสัตว์สองนอของคุณบินหลาเนี่ยนะคะเป็นเป็นเรื่องของความเป็นมนุษย์ ภาวะของความเป็นมนุษย์ คือเขาต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์เนี่ยมันก็เหมือนประเภทเดียวกับแรดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าร้ายกว่าแรดอีก
คือมนุษย์ทุกคนคงจะมีด้านที่ที่ dark อยู่ครับ dark dark มากๆอยู่อะไรเงี้ย
จริงๆมันเป็นเรื่องต้องคิดอะเรื่องนี้ไม่ใช่หนังที่ดูแล้วแบบสบายอกสบายใจหัวร้อนกลิ้งแล้วบอกว่าโอ้ดีจังเลยดีจังเลยไม่ใช่ เวลาเราดูเนี่ยเราต้องพูดว่าเอ้ยมันทำอะไรเนี่ยเอ๊ะมันแปลว่าอะไรเอ๊ะมันคืออะไรแล้วไอ้เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ยมันจะทำให้เราได้คิด
บาง dialogue มันคือตัวหนังสือเลยครับไม่ใช่มันบางทีมันไม่ใช่ที่แบบว่า มนุษย์จริงๆจะใช้ในชีวิตประจำวันกันอะไรเงี้ย
เมื่อคืนเรากำลังล่าแรดกันอยู่ใช่ไหม
กูก็ไม่แน่ใจ แต่กูคิดว่าเป็นแรดยักษ์ตัวนั้น สัน เมื่อคืนกูคิดถึงคำพูดของมึง ว่านอแรดที่ไม่มีประโยชน์อะไร มันอาจจะเป็นความภูมิใจ ความทะนง เป็นศักดิ์ศรี หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ชีวิตด้วยก็ได้
ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เหนือจริงด้วยซ้ำครับที่แบบ มนุษย์เราจะ เข้าไปล่า สัตว์สองนอ
มึงตื่นนานแล้วเหรอ กูกำลังจะปลุกมึงพอดี
ถ้ากูปล่อยให้คนเมืองอย่างมึงมาปลุกกูนะ กูเลิกเป็นพรานดีกว่า
พราน กูไม่คิดเลยนะ ว่ามึงจะเรียกตัวเองว่าพราน กูนึกว่ามึงเกลียดอาชีพนี้เข้ากระดูกซะอีก
ก็กูเป็นพรานจริงๆ กำลังล่าสัตว์อยู่นี่ไง ฮะ
เฮ้ยอะไรของมึง
จากบทของพี่พิลาก็ คือไม่ได้ชัดแต่ว่าผมก็ผมขยายตรงนี้มากขึ้นระหว่างตัวละครทั้งสองคนทั้งสันแล้วก็ไพวันเนี่ยครับ ว่าว่าในตอนเด็กๆเหมือนแบบ น่าจะมี <laughs> ความสัมพันธ์อะไรที่แบบว่าความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกดีหรืออาจจะเป็นความรักระหว่างกันที่มากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยครับอยู่อยู่ในเรื่องด้วย
มึงเป็นอะไรของมึงวะไพวัน กูตามมาเนี่ย เพราะกูอยากเจอมึงนะเว้ย
มันก็ไปซ้อนทับกับเรื่องความที่แบบไม่กล้าพูดต่อกันความที่แบบว่า มีบางอย่างที่มันซับซ้อน ในความรู้สึกแบบ ปกปิดอยู่อะไรเงี้ยพอเข้ามาในป่ามันก็เหมือนกับทำให้ทุกอย่างแบบ เหมือนได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กในช่วงนั้นที่เขาพูดกันถึงเรื่องมาคลีหรือเรื่องอะไรก็ย้อนกลับไปในช่วงนี้ทั้งคู่อาจจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรเงี้ยครับ
มึงจะให้คนอื่นรอโดยไม่มีความหวังนานแค่ไหนวะ
ถ้าเราเชื่อมโยงกันหรือว่าเราเราดูเสร็จแล้วเราเราตีความแล้วเราคิดคิด คิดทบทวนไปเรื่อยบางทีรอบแรกเราอาจจะแค่รู้สึกว่าเออแค่ความสัมพันธ์ของตัวละครแค่สองคนอะไรอย่างงี้มั้งเออแสดงสรุปสรุปว่าเออเมื่อก่อนตกลง มันมีอะไรที่มากไปกว่าเพื่อนหรือเปล่าแต่แต่ผมว่าถ้าถ้าดูอีกสักรอบสองรอบแล้วสามรอบแล้ว ได้ฟังทุกทุกคำที่เขาคุยกันคือในเรื่องนี้ทุกคำก็แทบจะมีไป มีความหมายหมดเลยนะเหมือนพูดผ่านๆคือ เหมือนพูดกันปกติแต่ว่าจริงๆแล้ว เกือบทุกอันมันก็โดนขีดเส้นใต้ไว้ว่า ว่ามันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอะไรเงี้ย พอพอมันเป็นหนังนามธรรมอะไรเงี้ยครับมันบรรยากาศมันก็มีส่วนในการช่วยในในในการเล่าเรื่องมากครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้แบบคน คนดูรู้สึกแล้วพาเขาเข้าไปเข้าไปมีส่วนร่วมได้ก็คือบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง เรื่องบรรยากาศจริงๆในป่าหรือว่าการการเคลื่อนไหวของกล้องอะไรอย่างเงี้ยการแสดงผมผมว่า มันมันก็ช่วยในเรื่องของ ให้มันเป็นในเรื่องของ direction หรือว่ามวลสารเดียวกันอะไรเงี้ย
จริงเราต้องชมผู้สร้างภาพยนตร์นะว่าผู้สร้างภาพยนตร์เนี่ยเดินตามเรื่องเนี่ยทุกทุกบรรทัด ทุกบรรทัดถ้าเขาบอกว่าป่าใหญ่ คุณผู้กำกับก็ไปหาป่าใหญ่ๆมาให้จริงๆบอกต้นไม้เขาก็ไปเอาต้นไม้มาให้จริงๆคือทุกอย่างเขาทำเขาทำเทียบไปหมดแต่ว่ามันแน่นอนที่สุดมันก็ไม่สามารถที่จะไป หาอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยเขาก็สร้างเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันได้ภาวะอารมณ์เดียวกันกับเรื่อง
ก็พยายามจะทำให้มัน ให้คนดูรู้สึกว่าเขาอยู่กับ เขายืนดูอยู่ข้างนอกได้สังเกตคู่นี้ได้เห็นบรรยากาศเห็นรอบๆเห็นความมืดเห็นความขมุกขมัวหรือว่าแม้กระทั่งไฟดวงเดียวที่อยู่ในเต็นท์ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนกลางวันแต่มันก็ยังมีความเป็นความทึบของป่าอะไรเงี้ยเป็นวันกลางวันก็ยังมี ฝนตกสุดท้ายแล้วพออยู่ในเต็นท์มันก็ มันก็สะท้อนจิตใจของของมนุษย์อะ
สงสัยมึงจะโชคร้ายว่ะสัน ป่ามันจะใจดีกับคนดีๆนะเว้ย แต่นี่เล่นส่งฝนมาต้อนรับมึงแต่เช้า
มึงตื่นนานแล้วเหรอ กูกำลังจะปลุกมึงพอดี
ถ้ากูปล่อยให้คนเมืองอย่างมึงมาปลุกกูนะ กูเลิกเป็นพรานดีกว่า
พราน กูไม่คิดเลยนะ ว่ามึงจะเรียกตัวเองว่าพราน กูนึกว่ามึงเกลียดอาชีพนี้เข้ากระดูกซะอีก
ก็กูเป็นพรานจริงๆ กำลังล่าสัตว์อยู่นี่ไง ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
อะไรของมึง
มีอะไรเหรอ
เปล่า ทีแรกอ่ะ กูนึกว่ามึงอ่ะจะถอดแบบมาจากนายพรานละพินไพวันซะอีกว่าถ้าวันฝนตกแบบนี้นะเว้ย ละพินอ่ะจะมีวิธีก่อไฟสู้ฝน เรียกว่าไฟสายฝน
มันเป็นยังไง
กูจำรายละเอียดไม่ได้แล้วอ่านตั้งนานแล้ว
แล้วเอาเวลาไปทำอะไรหมดวะ
เปล่า ไม่ได้ทำอะไร มันเป็นแค่นิยาย นี่อ่านกี่รอบเชียววะ
อย่างนี้มึงก็จำเรื่องเมาคีลูกหมาป่าไม่ได้แล้วใช่ไหม
โห มันไม่นานกว่าเรื่องเพชรพระอุมาอีกอะ
แต่ครูจำได้นะ มันสนุกมาก พวกเราต้องเรียนลูกเสือสำรองทุกวันพุธ ก่อนที่พวกเราจะกลับบ้านครูเสถียรจะให้มึงอะ ออกไปหน้าชั้นแล้วก็เล่าเรื่องเมาคลีให้พวกกูฟัง
เย็นวันอังคารก็เป็นวันพิเศษเหมือนกันนะเว้ยเพราะไม่ต้องท่องสูตรคูณ เลือดอะไรวะ
เลือดสัตว์ชนิดหนึ่ง
ใช่เลือดข้างหรือเปล่า
กูก็ไม่รู้ไม่ได้ถามนะ ได้มาจากพรานรุ่นใหญ่คนหนึ่ง
ทานที่ไหนอะ
ก็จะพรานล่าแรดคนหนึ่งอะ ดื่มด้วยกันไหม
จริงๆแล้วนะ เรื่องเมาคลีลูกหมาป่า กูก็ไม่ได้เล่านะเว้ย กูให้กูอ่าน แล้วก็ออกไปพูดหน้าชั้น
เออ นั่นน่ะเขาเรียกว่าเล่านิทานรู้ไหม กูยังจำนิทานที่มึงเล่าได้ทุกวันนี้เลยนะเว้ย เมาคลีลูกหมาป่า บาเกล่าพ่อหมาป่า อาเกล่าเสือดำ นั่นไหนยังมีเจ้าตัวร้ายเสือโคร่งอีก มึงจำได้ไหม มึงลืมหมดแล้วเหรอ มึงเป็นคนเล่าเองแท้
ไม่ได้เล่า
ๆมา ฉลองกันหน่อย เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพของมึง
เฮ้ยไพวัน เสียงมึงเสียงมึงอะ เสียงหัวเราะมึงอะเหมือนหมาป่าเลย
เสียงหัวเราะกูเหมือนหมาป่า
อืมเหมือนหมาป่า
มึงไม่เคยเข้าป่า แต่มึงเคยได้ยินหมาป่าหัวเราะ
ก็มึงนั่นแหละหมาป่า
ถ้ากูเป็นหมาป่าจริงๆก็ดีนะ แล้วมึงอะ ถ้ามึงเลือกได้มึงอยากเป็นอะไร
กูนึกไม่ออก
มึงอยากเป็นตัวมึงที่เป็นทุกวันนี้ไหม
คงงั้นมั้ง
จริงเหรอ
จริง ไม่เชื่อเลยไง
เชื่อไม่เชื่อไม่สำคัญเว้ย มันสำคัญที่มึงเชื่อในสิ่งที่มึงพูดหรือเปล่า สัน ตอนเด็กๆนะ กูไม่รู้หรอกว่าผู้ใหญ่เขามีอาชีพนักข่าวกันด้วย ยิ่งอาชีพของพวกเรานี่แม่งยิ่งแย่ ตอนนั้นกูรู้แต่ว่าถ้าโตขึ้นไม่เป็นหมอก็เป็นทหารหรือไม่ก็ตำรวจ แล้วมึงอะ ตอนนั้นมึงอยากเป็นทหารหรือตำรวจกันแน่
กูจำไม่ได้
แต่กูจำได้ กูอยากเป็นทั้งสองอย่างสลับกันมาทุกวัน เด็กๆไม่รู้หรอกว่าพอโตขึ้นอ่ะมีอะไรเลือกเป็นตั้งเยอะนะเว้ย ใครๆก็บอกให้ซื่อสัตย์ เข้มแข็งอดทนขยันหมั่นเพียร แล้วจะได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการ โอ้
เฮ้ย
มึงนี่มันร้ายจริงๆนะ
อะไรนะ
อะไรนะมึงไม่อยากดื่มใช่ไหม
ขอโทษทีกูไม่ได้ตั้งใจ
นานแค่ไหนแล้ววะ ที่มึงไม่เห็นแสงพระอาทิตย์
โอ้ ก็นานแล้วนะ
ห้าปีได้ไหม
นานกว่านั้นมั้ง ผมเป็นนักข่าวมาแปดปีละ นั่นยาอะไรวะ
รอมพัน
ยาสลบสัตว์หรือไง
ยาอันตราย ซื้อได้เฉพาะสัตวแพทย์
นี่มึงเป็นสัตวแพทย์มากี่ปีวะ
ที่บ้านเรา ไม่มีใครใช้ยาสลบออกล่าสัตว์
นี่มึงไม่ปรึกษาใครเลยเหรอ
ให้กูปรึกษาใคร ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงผู้บิ๊กๆที่กรุงเทพนะ รับรอง มันโจมตีพวกเราว่าออกล่าแรดแน่ ไปกันเถอะ